สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาแนะนำสูตรเด่นบนนะคะ ก่อนจะมาดูสูตรเนาะมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางสนับสนุนในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ มาดูสูตรกันเลยนะคะ ก่อนจะมาดูสูตรมาดูของ เลข2ตัวของงวดที่แล้วนะคะมันเข้า81ตรงๆเลยนะคะ แต่แอดไม่ได้ทำตัวเน้นให้เนาะแอดเน้นเลข2เนาะหลักหน่วย เนาะ แต่มันเข้า81นะคะงวดนี้เข้าตรงๆนะคะ ส่วนใหญ่สูตรแอดจะเข้าตรงนะคะไม่ค่อยเข้าตัวกลับ ก็มีทั้งหมด9ชุดเนาะ แอดก็ให้วิ่ง8นะคะแต่แอดเป็นเน้นหลักร้อยแอดไม่ได้เน้นหลัก10ให้นะคะแต่ก็มีมาตัวชุดหนึ่งนะคะ81เพราะแอดคิดว่ามันน่าจะมานะคะ ที่แอดใช้สูตร ที่แอดใช้มี8ด้วยมี5มี6นะคะแล้วก็มี7ก็คือสูตรนี้ค่ะที่แอดกำลังจะทำให้ดูนะคะ สูตรนี้ก็เป็นใช้2ตัวนะคะ ใช้10ท้ายครั้งที่1คูณหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ มาดูกันก่อนนะคะงวดแรก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแอดหาแป๊บนึง งวดแรกนะคะ งวดที่1นะคะ งวดที่1ใช้6คูณกับ4 6 4ได้24ใช่ไหมคะก็ใส่4 5 6อันนี้เป็นสูตรแบบนับเรียงตัวนะคะก็ใช้ x บวก1แล้วก็บวก1นะคะ เห็นไหมคะน่าจะเห็นเนาะ วันนี้ก็ออก5 4 4เข้าทั้ง4ทั้ง5เลยนะคะเข้า2ตัว แต่ตัวเลขเข้า3ตัวบนนะคะเพราะมันมี2ตัวเนาะ มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ใช้8คูณกับ2ได้16นะคะก็6 7 8ออก9 7 9นะคะ เข้าที่เลข7เนาะ มาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3ใช้9คูณ6 9คูณ6ได้54นะคะก็4 5 6ออก063 063เข้าที่เลข6นะคะเข้าหลัก10เนาะ เข้าหลัก10มา3งวดแล้วนะคะ มาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4ใช้9คูณ1 9คูณ1ก็ได้901ออก395นะคะ เข้าที่เลข9นะคะ ช่วงนี้แอดไม่ค่อยได้ทำสูตรนะคะเพราะว่า อย่างที่แอดบอกไปคลิปต้นๆของ 2-3 งวดที่แล้วเนาะ ว่าแม่แอดไม่สบายนะคะแม่แอดลื่นล้ม แล้วก็ต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลรอผ่าตอนนี้ผ่าแล้วก็พักฟื้นตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะคะ อ่ะมาดูงวดที่5นะคะ8คูณ7 8คูณ7ได้56นะคะ6 7 8ออก603ตอนนี้เขาเริ่มช่วยตัวเองได้มากแล้วนะคะแอดก็เลยว่า เดี๋ยวแอดจะค่อยๆทยอยลงคลิปให้ทุกวันนะคะถ้าแอดไม่ติดธุระเนาะ ก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะอ่ะมาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6ใช้8คูณ2ได้16นะคะก็6 7 8เข้า6 2 6เข้าตัวหามนะคะ เข้าเลข6เนาะ ช่วงนี้ก็จะพอมีเวลาบ้างนะคะก็จะทำสูตรให้ทยอยทำนะคะ จากงวดที่แล้วแอดแทบไม่ได้ทำสูตรให้เลยนะคะอ่ะมาดูงวดที่7นะคะ งวดที่7ใช้9คูณ4 9 4 36ก็6 7 8ออก4 8 1ถ้าแอดจด3ตัวท้ายหรืออะไรผิดคอมเมนต์มาได้นะคะแอดจะได้รีบแก้ไขและแอดก็จะแก้ไขแล้วก็แอดก็จะรีบลงคลิปให้ใหม่นะคะ อ่ะมาดูงวดที่ 8 นะคะ งวดที่ 8 ใช้ 10 ท้ายครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งคูณนะคะ ไม่ใช่บวกนะคะ ก็คือตัวนี้5คูณ9 5คูณ9ก็ได้45นะคะ5คูณ9เนาะ9 5 45ก็5 6 7นะคะ เดี๋ยวก็มาดูเนาะว่า วันนี้จะเข้าไหม แต่แอดว่า วันนี้7กับ6เด่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หลัก10หรือหลักหน่วย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ถ้ายังไงแอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข Channel นะคะ สวัสดีค่ะ